ครับ
เนื้อผมเป่าเล็ก ช.วสันต์
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.วสันต์
อยู่ที่
โคราชครับ
มีใครเป็นผู้บังซ้อมมาอยู่ตอนนี้
ก็พี่ในค่ายช่วยกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ยอดซุปเปอร์ เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ดูมาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับครบเครื่อง
วันนี้วันนี้มาเจอเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรา
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
สิงห์ปาล์มครับ
เบรกมั้ง
ชนะน็อกครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดวันนี้ต่อร้อยสี่สิบเนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ มาขาดนิดหน่อย
พร้อมมาขาดมาสบาย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
มาสี่โลห้าโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบเอ็ดไฟ
คนจังหวัด
โคราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้อ่ะขอโชคดีครับ